นี่เรามาเล่นอะไรนะ
Black hole
Black hole แต่มันน่าจะมืดนะคะ เดี๋ยวไว้ดูว่ามันยังไง มันจะแบบ แสงเข้าได้ไหม
เรากลัวจังเลย ถ่ายไม่เห็นหรอกไม่ต้องถ่ายหรอก เสียดายแบตปิดไปเลย
โอเค
เราฝากอันนี้ไว้ตรงไหนนะ เหมือนอยู่ในเรื่อง Star Trek
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเดี๋ยวไปดูอุโมงค์ที่มันเป็นไฟสวยๆกันดีกว่านะคะ
Star Trek ไอ้เหี้ย
นี่แหละ
นนท์เขา PM มั้งปะวะ <laughs> การหลอกล่อให้ตกใจ
จริง คือเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยเหวี่ยงลงมาเลย
เรา นึกว่าไม่น่ากลัวเดินตามมางงๆ
ต่อไปอ่ะ ก็จะไม่มีอะไรแล้วจะไปฟังเสียงกรี๊ดนะคะ ว่าใครจะกรี๊ดดัง นี่มันเป็นพวกอะไรนะ Star Wars ปะ ใช่ Star Wars
จบแล้วใช่ปะ
ครั้ง
มาไหนอีกแล้ว
เอาปริญญาตรีหรือว่าอนุบาลเหรอ
ระดับเรา โอ้ยหลุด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  โอ้โห โอ้โห
ทางออกฝั่งนู้นเลยนะครับโอกาสหน้าลงสนุกกันใหม่นะคะเดินข้ามเรือออกด้านนู้นนะคะ
โอ้โห ขอบพระคุณมาก
Exit opposite that side exit that side.
โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์ อุ้ยขาสั่น โอ้ยเดี๋ยวมาถ่ายต่อ โอ้ไม่ไหวขาสั่น เป็นไงบ้าง
จะตาย
เป็นไงบ้างคุณ
ชิล
เป็นไง เดี๋ยวไปหาเล่นเครื่องเล่นก่อนว่าจะไปเล่นโกคาร์ทก่อน เดี๋ยวเดินนี่ดูบรรยากาศรอบๆดรีมเวิลด์ก็ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวผมพาไปดู สนุกตื่นเต้นเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรเล่นก่อน เดี๋ยวมาเล่นอะไรนะ cable car ไปนั่งชิวๆมั่ง โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อู้ <laughs> เร็วเหมือนกันนะเนี่ยน้ำหนักไม่เกิน320กิโลมานั่ง ชิวๆ นั่งฝั่งนี้ไหมหรือนั่งฝั่งนั้นก็ได้ โอ้นี่คือ เทควิวของดรีมเวิลด์ครับ นี่ด้านซ้าย ลมเย็นป่ะ แต่เอาจริง อ๋อถึงแล้วเดี๋ยวขอเตรียมตัวลงก่อน นะ
พาไปดูหิมะ
เมื่อกี้เล่นรถบัสมาไม่ได้ถ่ายไม่ได้ ก็180เอ้ย190 ไปเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนอุปกรณ์แล้ว ได้อุปกรณ์แล้วได้อุปกรณ์แล้ว190นี่เขาให้เสื้อกับถุงเท้าแล้วก็รองเท้ามา เปลี่ยนชุดก่อนเข้าไปนะครับเพื่อจะไม่หนาวอ๋อ โอเค เสร็จแล้ว รอตว เราจะไปลบ กี่องศา
ประมาณ30 องศา
5 องศาพอ5 องศาไป
แฟชั่นอะไรวะ ดูดิ
ฮะ
รองเท้าร่วง
โอ้โอ้เข้ามาตรงนี้ก็เย็นเลย ห้ามเปิดประตูนี้เองนะจ๊ะ
แฟชั่น ครั้งที่นึกถึง ดื้อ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 
หนาวอยู่นะ
ปกติเขาจะมีถุงมือไม่ใช่หรอ
เอาจริง ป่ะ ว้าว
ขึ้นไป เดี๋ยวจับกล้องให้ ไป
เล่นสไลเดอร์
ใช่ เอา เขาให้เล่นเขาให้เอาทีละคนอ่ะ ไม่ได้ต้อง
นี่
อ๋อ
ไป อึ๊บ อึ๊บ วู้ <laughs> เย็นมากจริง เย็นจริง เห็น เจอคนป่าสองคนครับ ออก ออกออก เร็ว เฮ้ยลื่นลื่น
ฮ่าฮ่า เราออกมากันแล้วนะคะหนาวมาก เราจะไปเล่นอะไรต่อ ไปเล่นอะไรต่อ
โกคาร์ทโกคาร์ท
โกเอ้ยโกคาร์ทเล่นแล้ว
นั่งรถบัม
โกคาร์ทเล่น
โกคาร์ทคือในน้ำอ่ะเหรอ
ฮะ
โกคาร์ทคือตัวไหน
นี่ แกรนด์แคนยอน ไป
ไปซื้อเสื้อกันฝนก่อน แล้วก็ไปเล่น Super Splash อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเล่นนี้แกรนด์แคนยอนอีกหนึ่งรอบ
ไปซื้อให้ด้วย ไปแล้วไปแล้วแกรนด์แคนยอน อู้หันหลังจะได้ไม่เสียวใช่ปะจะได้ไม่เสียว เย็นแล้วครับคนน้อย เราแก่เฮ้ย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 
ลูกค้าโยนแบบนี้ถูกแล้วนะ แต่น่าจะน้ำหนักเบาไปหน่อยแรงไปหน่อย มันวนเวียนวนเวียนอยู่แค่นี้แหละลูกค้า อะไรนะสั่งให้ลูกค้าหนึ่งตัวหน่อยจ้า
เราได้ผลประกอบการตัวเล็กมา นะโดนโยนเข้าลูกสุดท้ายพอดีเลยนะ
เกือบไม่รอด
น้องน่ารักตัวเล็กก็มีหัวใจนะจ๊ะ แกนคัน
โอ้ยต่อไป ตะกร้าที่สองเฮ้ยผมขามาเรียบร้อย จบเกมเลยค่ะเลือกได้เลยหนึ่งตัวตัวไหนดีจบเกมเลย
เอาโคซองค่ะ
กดซองนะคะบอกแล้วเล่นกันง่ายๆเลยนะคะ
เก่งมากตะกร้าเดียวสองตะกร้า สองตะกร้า
เป็นไงบ้างทอร์นาโด
จบแล้วนะคะทอร์นาโด จะห้างออกมาจะอ้วกออกมาแบบไม่ไหว ปิดจบได้สวยงามสำหรับดรีมเวิลด์
ก็ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ อันนี้ก็จะ6 โมงแล้วครับ
เรามาตั้งแต่กี่โมง
ถึงประมาณ 11 โมงกว่าเที่ยงประมาณเที่ยงครับ ประมาณเที่ยง ก็เล่นเสร็จ
เล่น
5 โมงกว่า
เราเล่นเกือบครบ ทุกเครื่องเลยปะ
ใช่
ยกเว้นแบบพวกของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผู้ใหญ่ก็เล่นเต็มไปหมด
มี ไม่ได้เล่น ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์
แต่มี คนไม่ได้เล่นทอร์นาโดนะคะ
ไม่ไหวไม่ไหว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปไหน ไว้เจอกันใหม่บาย